กราบสวัสดีพี่น้องสายเลือดแฟนพันธุ์แท้ทางช่อง YouTube ของ เหยี่ยวดำมวยสยามครับมื้อนี้ผมพา เอ่อพามาเบิงบรรยากาศ อยู่ท่าหลวงครับนะซึ่งเป็น สมัยก่อนนี่เคยเป็นท่าขนถ่ายสินค้า นะสมัยที่บ้านท่าสร้างยังเป็น อำเภอเก่าครับหมองนี้นี่เขาเจ้าจะเป็น เป็นท่าเรือครับนะมองออกไปไกลๆพี่น้องมันจะเป็นเบื้องเห็นบ่ เออมันจะเป็นบรรยากาศเบื้อง พูนครับฟังพูนมันจะเป็น อ่าเขตรอยต่อตำบล บัวน้อย นะนี่ครับบรรยากาศ แม่น้ำมูลครับโอ้น้ำกำลังไหลเลยพี่น้องเอ้ยน้ำกำลังไหลครับระดับน้ำนี่ถือว่าสูงครับ หลังจากที่ทาง เอ่อเขื่อนราศีสไลด์ครับเพิ่นได้ปล่อย ปล่อยน้ำเนาะปล่อยน้ำจากเขื่อนมาเพื่อที่จะระบายครับ อ่าเพราะฉะนั้นนี่น้ำน้ำมันก็เลย เชี่ยวครับไหลกาดเลยดิ บรรยากาศพี่น้องเห็นบ่ วันนี้ผมพามาเบิ้งครับคลิปนี้ ทางช่อง YouTube เหยี่ยวดำมวยสยามครับ อ้าวนี่ครับอู้บรรยากาศ น้ำไหลแห้งเด้อพี่น้องเลยไหลแห้งเลย อืมไหลแห้งไหลแห้งไหลแห้ง เออเอา